ตัวกิเลนหรืออะไรเนี่ยที่หมอบราบอะที่หมอบแล้วก็มีแก้วอยู่ในปากนั่นนะคะ <chuckles> น่ารักใครแล้วก็ยอมขนาดนั้นเลยหมอบราบคาบแก้วอยู่ตรงนั้นเลยอะเอาอยู่เลยอะ <chuckles> หมอบราบคาบแก้วแล้วแต่จะคิดปราณีคนแต่งก็เก่งนะคะเพลงแต่ละเพลง คือทำเพลงเก่าเนี่ย มันใช่อะมันได้ภาษามันแต่ละคำแต่อะไรแต่ละเพลงเนี่ยมันภาษามันสวยๆอะ นะคะเพลงมัน <coughs> แล้วดูแล้วความรักนี่มันมีค่าจริงๆนะคะเพลงที่แต่งมาเนี่ยอย่างบางทีเพลงที่ผู้ชายรักผู้หญิงก็รักจริงรักจริงรักมากๆเลยอะอย่าง หลายๆเพลงอะที่ ฟังแล้วแบบใจมันไปเลยอะ <chuckles> เตลิด <chuckles> <coughs> เช่นเพลงอะไรนะที่ทำไปเนี่ย ฟังแล้วแบบอื้อฮือ ถ้าเราเป็นผู้หญิงนะโอ้โฮ ผู้ชายแบบ ร้องแบบ ของคุณสุเทพเนี่ยยิ่งเพราะคุณธานินทร์ก็เพราะมี3คนที่ได้ทำอยู่อะ ที่ทำอยู่3คนเพราะอะไรรู้ไหมคะ พอไปทำเพลงคนอื่นน่ะมันไม่มียอดวิวอะมันไม่มีคนดูอะ ยอดวิวมันไม่ขึ้นอะ แล้วเพลงเนี่ย ทำก็ต้องทำซ้ำๆถ้าทำ บางเพลงเนี่ยก็ไม่มีคนดูไม่มีมันวิวมันไม่ขึ้นน่ะ มันจำเป็นจะต้องทำ <chuckles> ซ้ำอะ แต่จริงๆแล้วคนเรามันฟังเพลงซ้ำนะคะมันไม่ได้ไม่ใช่ว่ามันจะฟังเพลงทุกเพลงนะชอบเพลงไหนก็ฟังกับเพลงนั้นอยู่อย่างนั้นน่ะจริงนะคะ เหมือนชอบเพลงอะไรเงี้ยเมื่อก่อนชอบเพลงสายชลก็ ฟังแต่สายชลอยู่นะฟังอยู่งั้นน่ะเพลงแสนรักก็ฟังแต่แสนรักอยู่อย่างนั้นน่ะใช่ไหมคะงั้นเราทำเพลงซ้ำยังคิดในใจว่าไม่เป็นไรหรอกว่าคนเราเขาชอบอะไรที่ซ้ำๆมาฟังซ้ำเรายังชอบฟังเพลงซ้ำเลย เลยเมื่อก่อนไม่คิดว่าจะทำซ้ำแต่ตอนหลังก็ทำซ้ำได้เพราะว่า FC เราก็ไม่ได้อยู่กับเรา ทุกวันทุกวันน่ะนอกจากว่ารักกันจริงๆอย่างคุณสุรชาติเนี้ย ก็ได้ฟังทุกวันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านอกนั้นก็จะวนเวียนไปอะถ้ามีรักกันจริงๆก็มีหลายคนนะคะหลายท่านเลยอะ <coughs> ที่คอมเมนต์อยู่อะ <coughs> บางคนเป็นปีเลยอะ <coughs> เพลงอะไรนะที่ชอบวันนี้ที่ทำไปอะ เพราะทุกเพลงเลยอะ <coughs> บางวันมี FC คนหนึ่งอะ คอมเมนต์มาว่าฟังแล้วแทบขาดใจอะนึกไม่ออกว่าเพลงอะไร เพิ่งทำไปเมื่อวานนี้เองนะ <coughs> <coughs> เพลงอะไรนะ มันทำเยอะจนจำไม่ได้เลยทำนู่นทำนี่บางทีก็ต้องทำบางทีมันทำไม่ทันก็ต้องแทรกนะแทรกเพลงของคนอื่นมาบ้างแต่เพลงของคนอื่นก็เพราะนะคะ บางทีก็มีคนดูเหมือนกัน <coughs> ไปทานน้ำเย็นแล้วเป็นแบบนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะคุณสุรชาติ ขอบคุณที่เหลือ5คนนะคะ ขึ้นขึ้นลงลงค่ะเหมือนหุ้นเลยค่ะ <coughs> เหมือนเล่นหุ้นเลยค่ะขึ้นขึ้นลงลง <coughs> ไอเพราะไปทานน้ำเย็นเมื่อกี้เนี่ยทานน้ำสับปะรด ข้าเป็นทาสเจ้าแล้ว หมอบลาบขับแก้วแล้วแต่ จะคิดปราณี อกของข้าครานี้ เป็นตายร้ายดีแล้วแต่รักพี่ เวทนา ความ รัก คนสวย โปรดจงสงสารข้าด้วยช่วยข้าสมดังปรารถนา กราบแล้วความรัก เจ้าค่ะ